สวัสดีครับผมโบโบ้เกาะม่วง ตอนนี้ผมจะพามาชม รถหกล้อเสี่ยออฟลงดินกันนะครับ เอ้ยโอ้ ยุบเลย เรามารับชม หกล้อดำดินกันนะครับ
ทำไมขึ้นเนี่ยพี่
ฮะ
ทำไมขึ้น
ขึ้นไปดิ ลงก่อนก็ได้มั้งเออ โอ้ยุบนะครับยุบ ก็ ทำการเอาน้ำลงก่อนนะครับ เอารถขึ้นก่อนแล้วค่อยถอยมา น้ำใหม่ โอ้รถเสียออฟแรงอยู่แล้ว เออดำเลย หมดแล้ว เยอะ วางเลยวางเลยหมดแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวแป๊บเดียว
เราก็ มารับชมกันต่อครับ เสี่ยชนจัดให้ นะครับก็จะเอาดินมาลง ถมตรงที่เคยถมนะครับที่ว่าเอาท่อมาวางแล้ว เอาดินมาลงฝนตกยุบหายไปครับดิน นะครับเดี๋ยว เสี่ยออฟจะวิ่งไปเอาดินต่อนะครับ เนี่ยครับพื้นก็ โอ้หายไปเยอะครับ มันหายไปไหนไม่รู้เนาะ <laughs> ก็จะยุบตัว แล้วก็ทำการคุยกันนะครับว่าจะเอายังไง เพราะว่า เอาดินมาลงไว้ ดันไปก็ถอยเข้าไม่ได้ครับยุบ นี่ก็ช่างเนก็ จะวิ่งไปเอาดินมากันอีกนะครับไม่พอครับ ก็ช่างเนก็จะมีครบนะครับรถหกล้อรถเกี่ยว รถแมคโครครับ ก็รับจ้างต่อรถเกี่ยวด้วยครับรับซ่อมด้วย ก็ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม ป๋าชนดันดินกันครับ โอ้จานดันดีๆนะ โอ้ ออกสื่อแล้วเนี่ย เอาให้กิฟไปนะ อันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า36นะครับ3608อันนี้ก็จะเป็นรถของ ป๋าชนเองนะครับ ป๋าชนก็จะมีคูโบต้าอยู่คันนึงครับ36แรง เขาทำนาด้วยครับก็ ซื้อเอาไว้ตีเอาไว้ไถของเขาเองครับ ใครสนใจ อยากจะหาไปดันดินหรือว่าไปตีเลนก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ เอาแค่ในละแวกใกล้ๆครับ ก็จะได้เป็นเขตเกาะขนุน เกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ฐานก็จะเล็กไปหน่อยครับมันก็จะดันไม่ค่อยไปครับก็จะต้องดันหลายรอบนะครับ เดี๋ยวดันลงไปให้มันเต็มตรงนู้นครับ ดูครับยุบหายไปเยอะเลยครับ ตอนแรกมาลงมันไว้ แต่มานี่ครับจะเป็นรถเสียชาญ เสียชาญจัดให้ เลิกของช่างเน่ครับของช่างเน่ ของอู่ช่างเน่ ก็จะมีครบวงจรนะครับ รถเกี่ยวก็จะมี2คันนะครับ อู่ช่างเน่ก็จะรับต่อรับซ่อม ก็จะพวกรถนะครับ พวกรถพวกท่อ เดี๋ยวชนเขา ป๋าชน ก็อาจจะ ได้หมดนะครับฟอร์ด คูโบต้า ก็ แกก็จะสามารถดัน คือว่าจะเรียกง่ายๆระดับอาจารย์นะครับ ดันดิน ก็จะรู้หน้างานครับต้องเอายังไงดันยังไง อาชีพประจำของเขาก็จะขับรถ6 ล้อครับคันสีเขียวครับที่ผมเคย ลงคลิปไป เขาจะขับรถของช่างโตนะครับที่อยู่นาน้อยก็ช่างโตก็จะเป็นพ่อของเสี่ยเจมส์นะครับ ช่างโตก็จะมีทั้งรถพ่วงทั้งแมคโคร ก็รถเกี่ยวด้วยครับ ไปครับเราไปรับชมกัน เอาวางเลยไป เอาเบาลงไปนู่นนะ เลยลงไปหลุมนี้งานเข้าเลยครับเนี่ย เรามารับชมมุมนี้กันบ้างครับ ก็เรา ผมก็จะไปถ่ายรถเกี่ยวมา เยอะนะครับวันนี้เรามารับชมรถไถกับรถหกล้อลงดินกันบ้างรถไถดันดิน โอ้ฟรีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ดินก็จะค่อนข้างเป็นหินครับหินเยอะ ดินอย่างนี้ก็ไปกบหลุมกบบ่อ ถ้าจะดีครับเพราะว่าเวลาฝนตกมาก็จะไม่ ติดเท้านะครับเวลาเดิน เฮ้ย ดินมันเป็นไงนะ โอ้มาครับยูทูบเบอร์เจมส์ จมกลัวอะไรแมคโครมี ดินมันน่วมๆงั้นเหรอ รถเหยียบไปน่วมเลยอะ เนี่ยอย่าไปซ้ำรอยกันที่ซ้ำรอยก็ เดี๋ยวก็เรียบร้อย อะ ซ้ำรอยเดี๋ยวเสร็จนะ โอ้น่วมน่วมงี้ไหมครับ โอ้ยมันนิ่มไปกับหม่อมเด็กเลยอะ
ใครวิ่งอยู่พี่โจ
ฮะ
ใครวิ่งอยู่
ไอ ออฟกา ตอนนี้ เอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยหลอกให้พี่ออฟลงเนี่ย
ฮะ
หลอกให้พี่ออฟลงอ่ะ
<laughs> อีพี่ถอยมาแค่ตรงนี้ยังยุบเลย ไปหิวข้าวเขาให้เปลี่ยนเขาไปเที่ยวนึง น่วมใหญ่แล้วอ่ะ ย้ายฝั่งไปดันฝั่งนี้บ้างครับ เออดินมัน น่วมๆยังไงไม่รู้ เรามารับชมฝั่งนี้บ้างครับ ยังไง มันยังไงอ่ะ ฮะมันเป็นยังไง ลุยกูต้าว่าโอ้ ป๋าชนบอกกูต้าลุยครับ โอ้ย รถป๋าชนก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย มันก็มีแต่หินนะครับหินก้อนโตๆก็จะทำให้รถโดดนะครับ น่าจะ อีก4เที่ยวครับเห็นเขาว่ากันว่าจะเอาอีไม้ลงอีก4เที่ยวให้มันเต็มหลุมนะครับ อันนี้อากาศก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ แดดออกๆหุบนะครับ ภาพก็อาจจะมืดมากสว่างมากนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามารับชมรถเสี่ยออฟลงดินกันนะครับ ออกไปก่อนดิ ไปเชิญ ออกไปก่อนหลบรถหลบรถก่อนดิ ครับมัน ดินค่อนข้างจะน่วมนะครับ ก็ต้องถอยกันแล้วแบบระวังระวังเลยครับ เฮ้ย ทำเลย ก็อันนู้นจะเป็นรถช่างหนีนะครับอันนู้น จอดคอย ถ้าจะเข้าได้ที่เดียวแล้วนะครับเพราะว่า มันยุบครับน่วมไปหมด ลงเลย ป๋าชนบอกพอก่อนมั้งครับ อ๋อ เดี๋ยวออฟจอดก่อนนะครับดูว่าพอไหม แต่มันก็ ไปจะสุดนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถปู่ช่างเน ถอยลงดิน เนี่ยแคสดีครับท่อ จะถอยมาลงตรงนี้ครับ ประชน ไม่อยู่งูนะ ถ่ายวิดีโออยู่
ไปได้ไหนง่าย
ระวังดูล้อฝั่งงูด้วยนะ ซ้ายไปซ้ายไป ชนดูดีนะหลุมฝั่งงูน่ะ
พอไหมเนี่ยแค่นี้
แล้วแต่เจ้าของอ่ะ
จานโบกรถ
ไม่เป็นไร
ลาด ลาดไปเลย
ลาดได้เปล่าติดสายไฟเปล่า
โอเค ลาดหน่อยเดียวลาดไปแค่ตรงนี้หน่อยเดียวเนี่ย
ฮะ โอน
นะ
ไป
อะไร
เอาไว้ทนเอาเขาได้ยก
ฮะ
เอาเลย เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยได้แล้วกัน
เอาเดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย นี่ก็ได้ เนี่ยตามไปเนี่ยเดินหน้าไปหน่อย เขาจะทำแบบเป็นคะนา เอาไป
ตรงนั้นน่ะ
ค่อยค่อย เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปนิดนึง เดินหน้าไปหน่อย เออ
พอแล้วเอาไว้งั้นน่ะต้องดันลง
พูดเองนะจะทนกลับบ้าน เขาไม่ให้ดันแล้ว
เจ้าของสั่งเอาไว้ไหมครับ
พอเลยเอางั้นน่ะเดี๋ยวเข้ามา ญาติพี่น้องก็ด่านี่
มันด่าตายเลย
อยากดันก็มาดันเอาดิ หาไม่ดัน ดันไหลๆลงไปในคลองอะไร อีกคนละเที่ยวใช่ไหม
ไม่รู้ ไปทน
เนี่ย เบานะเลยลงไปนู่นนะ วันนี้ผมโบโบ้เกาะม่วง กับทีมงาน หกล้อเสี่ยออฟหกล้อช่างเน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ